โอเค ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ Alive-A Channel นะครับ กับเกม Archeland มา เดี๋ยววันนี้จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรูนนั่นเอง เอาไปเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่จะลองคิดดูว่าเราอยากจะใช้รูนประเภทไหนนะครับ ระบบรูนมีอะไรบ้าง เริ่มต้นกันที่รูนจะอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเปิดฟังก์ชันนี้ตอนประมาณเลเวล ยี่สิบ นะ เลเวล ยี่สิบ จะเปิดฟังก์ชันฟังก์ชันรูนจะฟังก์ชันแล้วจะเป็นคนว่าสั้นนะ อ่าฟังก์ชันรูนนะครับ ก็รูนในเกมนี้จะมีทั้งหมด หก ช่องนะครับ ก็จะเรียงเป็นเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกอ่าจากขวามาทางซ้ายนะครับ วนเป็นวงกลม แล้วก็ทุกรูนเนี่ยจะมีเหมือนกันก็คือใส่ครบ สอง ชิ้นเพิ่ม status ตัวละคร ใส่ครบ สี่ ชิ้นเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับตัวละคร ไป เราไปดูกันดีกว่าว่ารูนนั้นหาได้จากที่ไหน เวลาที่เราจะเข้าดันรูนนะครับ ให้ไปที่หน้าผจญภัย และเลือกไปที่ด่านทางมุมขวาล่างอันตรงกลางนะครับ ชื่อว่า Secret Realm และมาที่อันที่สามครับ ชื่อว่า Magical Vortex กดไปปุ๊บ เราก็จะเจอบอสให้เราไปท้าทายใช้มันสมองของเราในการเล่นให้ผ่าน ซึ่งจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปครับตามวัน โดยที่บอสจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ธาตุ จะมีธาตุไฟเกิดในวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัส ธาตุน้ำวันอังคารกับวันศุกร์ ธาตุสายฟ้าวันพุธกับวันเสาร์ แล้วก็ธาตุมืดครับ วันอาทิตย์ มีวันเดียวนะ ธาตุมืด อ่ะ มาดูกันก่อนครับผมว่าดันธาตุไฟมีรูนอะไรให้เราบ้างครับ เริ่มจากอันแรกครับ The Holy Sword The Holy Sword ใส่ครบ สอง ชิ้น เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครบ สี่ ชิ้น เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเข้าการโจมตีปกติ ตรงๆ ง่ายๆครับ โจมตีปกติ ใส่ครบ สี่ ชิ้น เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ครบ สอง ชิ้น เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไป รูนแวมไพร์ ใส่ครบ สอง ชิ้น เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ครบ สี่ ชิ้น เวลาตีเสร็จแล้วนะครับ จะ heal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีเมื่อจบ turn หมายความว่าถ้าเกิดเขามาเคาน์เตอร์ เออ เราไปเคาน์เตอร์เขา เออ เขามาตีเราไม่ heal นะครับ จะนับเฉพาะตอนที่เราไปตีเขาเท่านั้นถึงจะ heal ต่อไป A Ghostly Night rune นี้ใส่ครบ สอง ชิ้น เพิ่ม เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ครบ สี่ ชิ้นนะครับ ง่ายๆเลยคือถ้าเพื่อนตายนะ เพื่อนในทีมตายนะครับ จะ เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถใส่ตายเพื่อนตายได้สูงสุด สี่ คนอ่าก็จะไปได้ถึงบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะฮะ ก็คือเป็น rune ที่เพื่อนตายไปซะ เดี๋ยวฉันจะอยู่แบกให้เอง <laughs> อ่ะ rune นี้ก็ตรงๆง่ายๆครับ แต่ไม่เกิน สี่ นะ ก็คือสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง rune สุดท้ายของสีของธาตุไฟนะครับ ก็คือ Magical Eyes rune นี้ใส่ครบ สอง ชิ้นเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ครบ สี่ ชิ้นนะครับ Random Debuff ใส่ศัตรูมีโอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูนั้นโดนลด ความเสียหายอ่า ลดพลังโจมตี อืม แค่นั้นเองครับ มีโอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปครับ rune ต่อไปจะเป็นของวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะครับ เป็นบอสธาตุน้ำ rune แรกครับ A Copper Cane rune นี้ใส่ครบ สอง ชิ้นเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ครบ สี่ ชิ้นนะครับ จะทำให้ เพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ในการใช้ skill คือ skill แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น skill ที่เป็น skill แบบ เอ โอ อี นะ จะแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อืม โอเค ต่อไปครับ Hourglass rune นี้ครับใส่ครบ สอง ชิ้นเพิ่มพลังเจาะเกราะเวท ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่ครบ สี่ ชิ้นนะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลด cooldown ลง สอง turn ต่อไปครับ ไคชิล บวก เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ครบ สอง ชิ้น ครบ สี่ ชิ้น ตรงๆ ง่ายๆเลย ลดความเสียหายทุกอย่างลง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม แค่นั้นเอง ก็ตัวแท้งใส่ไปก็จะถึกขึ้น แบบถึกขึ้นเลยอะจาก passive ที่พวกตัวแท้งมีอยู่แล้วอะ ต่อไปครับ New Year rune นี้ rune ผมชอบเรียก rune หิมะ เออ rune หิมะครับ ใส่เข้าไปแล้วเพิ่ม เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาที่เข้าหน้า fight แล้วจะทำให้ศัตรูเนี่ยติด slow ครับ อืม เป็น slow level สอง slow ในเกมนี้ก็คือลดช่องเดิน ลดช่องเดิน สอง ช่องรอบตัวของศัตรูนั่นเองครับ ก็คือแบบศัตรูเนี่ย ไปได้ไกลแค่ไหนจะลดลงมาจากที่ไกลอยู่แล้ว สอง ช่องนะ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดลบ พลังป้องกันเวท สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย อืม มีโอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ดีไหมใส่กับพวกตัวที่ เอ่อ ชอบป่วนศัตรูครับ ไปกดใส่แล้วเขาเดิน เขาเดินแบบเดินได้ไม่ไกลอย่างนี้เลย ต่อไปครับ rune สีเขียว Thunder Vortex rune นี้บอสจะเป็นธาตุสายฟ้านะ ต้องเอาพวกธาตุไฟมาสู้ครับ จะมีวันพุธกับวันเสาร์ เริ่มที่ rune แรกครับ เอวี่หรือว่า rune เหยี่ยวนั่นเอง rune นี้เพิ่มเจาะเกราะกายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครบ สอง ชิ้นนะ ครบ สี่ ชิ้นจะทำให้ อืม พลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาเข้าหน้า fight นะครับ แล้วก็พอจบ turn เนี่ย จะทำให้ตัวเองเนี่ยเดินได้ไกลขึ้นอีกสองช่อง อืม ก็คือเพิ่ม เพิ่มให้ตัวเองเดินกว้างขึ้นนั่นเองครับ เหมาะกับตัวไหน ผมว่า เอ่อ เหมาะกับพวกตัวที่เดินใกล้ๆอ่ะ พวกแบบตัวแรงๆ แต่มันเดินใกล้พวก fighter อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันเดิน มันเดินได้ไม่ค่อยไกล ใส่ไปก็จะเดินได้ไกลขึ้น หรือว่าเป็นพวกตัวแท้งก็ได้นะ แล้วแต่ แล้วแต่ แต่ว่ามันเจาะเกาะกายภาพนะ ต้องอย่าลืมไปให้พวกตัวเวทตัว sup ใส่ไม่ดีนะครับ หรืออยากให้ใส่ก็ได้กันแล้วแต่ <laughs> ต่อไปครับ Gladiator rune นี้โล่ระเบิดครับผม เพิ่มโอกาสติด Critical เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ไม่ ไม่ได้ไปโบกตรง status โดยตรงนะ แค่เพิ่มโอกาสในการติด Critical ให้มากขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม ตรงนี้ใส่ครบสองชิ้นไป แต่ถ้าเกิดว่าใส่ครบสี่ชิ้นนะ เอ่อ จะทำให้โจมตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการต่อสู้ แต่เงื่อนไขก็คือเราจะต้องมี เอช พี มากกว่าฝั่งตรงข้าม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ รูนี้ถึงจะเห็นผล ก็คือศัตรูเลือดโลอ่ะ แล้วเราไปตีอ่ะ เออ มีโอกาสแตกโป๊ะเลย อืม แต่ต้องเป็น Active Attack นะ ก็คือเฉพาะการโจมตีในการเปิดไฟนะครับ ถ้าเราเป็นฝ่ายตั้งรับ รูนี้ไม่แสดงผลนะ อืม อย่าลืมนะครับ เอช พี ของศัตรูจะต้องต่ำกว่าเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้ <laughs> Fighting Horse นะครับผม ใส่ครบสองชิ้นเพิ่ม เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ครบสี่ชิ้นเพิ่มไปเลย พลังป้องกันเวท แล้วก็กายภาพ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลาที่เข้าไฟนั่นเองนะครับ เฉพาะการที่เราโจมตีเท่านั้นนะครับ เคาน์เตอร์ไม่ได้นะ เออ when attacked เนี่ยก็คือแบบเฉพาะการที่เราเปิดไฟเท่านั้นนะ ต่อไปครับ A Two Cross ตรงๆง่ายๆเลย ครบสองชิ้นเพิ่ม เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ครบสี่ชิ้น ฮิลแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องถามเยอะครับ แค่นี้จบ ต่อไปครับ โอโรโบรอส ครับ รูนงูนั่นเอง รูนงูเกรียนแตกมากครับ รูนนี้เพิ่ม เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบสองชิ้น ครบสี่ชิ้นปุ๊บ หลังจากจบ battle นะ จะทำให้ศัตรูติด debuff ติดพิษ เออ ติดพิษ แบบติดเลยไม่ต้องมีโอกาสติดนะ คือติดทันทีนะครับ ถามว่าติดแล้วเกิดอะไรขึ้น ติดแล้วเนี่ยจะทำให้ศัตรูนะครับป่วย เออ ป่วยแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ศัตรูที่เสียไปใน turn นั้นนะ เออ จะเป็น damage แล้วก็สามารถ stack ได้สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ต่อไปฮะ rune ขวานซิ่งครับ rune นี้ใส่ครบสองชิ้น เจาะเกราะกายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ครบสี่ชิ้น ง่ายๆเลยครับ เวลาเข้าหน้า fight เพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดค่าความเสียหายที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆเลยไปตีเขาแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนที่เขาสวนเรามา เขาจะตีสวนเราเบา สิบเปอร์เซ็นต์ อืม ต่อไปครับ A Monster Wolf หรือว่า rune หมี จริงๆมันคือ rune หมา แต่ผมชอบเรียก rune หมี เพราะมันมันใหญ่กว่าเท้าหมานะ <laughs> โอเค rune นี้ใส่ครบ สอง ชิ้นครับ โอกาสติด critical เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใส่ครบ สี่ ชิ้นนะครับ เมื่อเราตีติด critical ในการเข้า fight เป็นการเปิดหน้า fight นะครับ มันจะ fix damage ใส่ศัตรูรอบข้างทันทีนะ ที่เราติด cri สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพของเรา ก็คือง่ายๆเลยคือตีติด cri ใส่เขาตีติด cri ใส่เขา ตัวเขาจะโดน damage หลังจากจบ turn นั้นโป๊ะหนึ่งแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างโดนอีกโป๊ะหนึ่งอืมต่อไป rune มังกรครับ Dragon rune นี้ใส่ครบ สอง ชิ้น เจาะเกราะกายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครบ สี่ ชิ้น จะทำให้เพิ่ม status ทั้งหมดทุกอย่าง แปดเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นเพิ่ม เอช พี นอกนั้นเพิ่มหมดไม่ว่าจะเป็นโจมตีเวทโจมตีกายภาพ ป้องกันเวท ป้องกันกายภาพเพิ่มทุกอย่างเลยครับ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่เงื่อนไขในการที่จะให้มัน active rune นี้เราจะต้องไม่มีเพื่อนอยู่รอบๆตัวเรา สาม ช่อง เออ rune โดดเดี่ยว rune แห่งคนชอบตุ๋ยหลัง เออ เอาไปหลอยเขาเนี่ย ต้อง rune นี้ฮะ มังกรเลย ต่อไปครับ rune ต้นไม้ครับ Number of the World rune นี้ใส่ครบ สอง ชิ้น เพิ่ม เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ครบ สี่ ชิ้น มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากใช้ skill แล้วจะเพิ่ม Random Buff ให้ให้หนึ่ง buff เออ แค่นั้นแหละ <laughs> โอเค ถ้าให้ผม recommend นะครับ ก็สายกายภาพครับ ไป rune แวมไพร์ครับ หรือถ้าอยากแบบติด critical มี สอง rune ครับ ก็จะมี rune Gladiator กับ rune Monster Wolf ครับ rune Gladiator เนี่ยสำหรับ assassin ที่เข้าไป pick off ทันที หนึ่ง ตัวนะ อันนี้จะเหมาะมากๆ คือเลือดมัน low low ปุ๊บเราอยากจะเด็ดหัวมันเลยครับ rune นี้จะมีประโยชน์มากๆเลย อืม ตัวไหนเลือด low เราเลือดเยอะกว่าเข้าไปมีโอกาสติด cri อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม เข้าไปแล้วตีแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ นี่ก็เป็น rune ตัดหัวนั่นเองครับผม โอเค จบไปแล้ว แนวทางในส่วนของการดันบอสนะครับ ก็จะดูเอาเลย มันจะ recommend มาเลยครับว่าบอสเนี่ยแพ้ธาตุอะไร อืม บอสไฟก็ต้องเอาน้ำไป บอสน้ำก็เอาเขียวไป บอสเขียวก็เอาไฟไป บอส dark ก็เอาแสงไป ง่ายๆครับ นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วย ยังไงอย่าลืมดูคลิปแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มีคำถาม มีข้อแนะนำเพิ่มเติม พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ ฝากไว้ด้วยกับกีตาร์ <laughs> กีตาร์อะไร เก้าอี้ Secret Lab นะครับ นั่งดี นั่งสบาย ง่ายๆ กับเก้าอี้ High End Secret Lab ครับ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ